สวัสดีครับ ผม นายชยุตม์ ลิมพะสุต รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สามสอง ครับ หมู่เรียน หกสิบสามทับสองสาม วันนี้ผมจะมานำเสนอ วงจรไฟกระพริบเรียงแถว LED ห้า ดวงครับ วงจรไฟกระพริบชุดนี้เป็นวงจรพื้นฐานที่เหมาะกับผู้สนใจเรียนรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ เพราะเป็นวงจรสร้างง่าย ใช้ทุนน้อย และทำความเข้าใจในการทำงานของวงจรได้ง่าย เนื่องมาจากมีอุปกรณ์ที่น้อย โดยวงจรนี้มี LED กระพริบติดสลับกันไปมาระหว่าง สอง ดวงกับ สาม ดวง ข้อมูลด้านเทคนิค ใช้แรงจ่ายไฟขนาด เก้าถึงสิบสอง โวลต์ ดี ซี กินกระแสสูงสุดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสี่ มิลลิแอมป์ มีเกือกม้าไว้สำหรับปรับความเร็วในการกระพริบได้ ขนาดแผ่นวงจรพิมพ์ สองจุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งจุดยี่สิบสอง นิ้ว การทำงานของวงจร ที อาร์ หนึ่ง ที อาร์ สอง ต่อเป็นวงจรกำเนิดความถี่แบบมัน มัลติไวเบรเตอร์ ซึ่งการทำงาน ที อาร์ หนึ่ง และ ที อาร์ สอง จะสลับกันทำงาน เมื่อ ที อาร์ หนึ่ง ทำงาน LED หนึ่ง LED LED สาม จะติด แต่เมื่อ ที อาร์ สอง ทำงาน LED สี่ LED ห้า จะติด ซึ่งความถี่ในการกระพริบจะอยู่กับ วี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ซี หนึ่ง และ ซี สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่ ทำหน้าที่ลดกระแสให้กับ LED การประกอบวงจร โดยให้เริ่มจากไดโอด ตามด้วยตัวต้านทานและไล่ความสูงไปเรื่อยๆ สำหรับอุปกรณ์ที่มีขั้วต่างๆ เช่นไดโอด คาปาซิเตอร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กโทรไลต์ และทรานซิสเตอร์ เป็นต้น ควรใช้ความระมัดระวังในการประกอบวงจร อาจทำให้อุปกรณ์หรือวงจรเสียหายได้ วิธีดูดขั้วและการใส่อุปกรณ์นั้นแสดงว่าแสดงไว้ ใช้ตัวบัตรกริดอัตราส่วนของดีบุก และตะกั่วอยู่ระหว่าง หกสิบถึงสี่สิบ รวมทั้งต้องมีน้ำยาประสานภายในตะกั่ว เมื่อทำเสร็จแล้วต้องตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง การทดสอบ โดยต่อขั้วบวกเข้าจุดบวก เก้า วี และขั้วลบต่อที่จุด G จากนั้นไฟ LED หนึ่งถึงสาม และ LED สี่ถึงห้า จะเริ่มติดสลับกันไปมา ทดลองปรับเกือกม้า วี อาร์ หนึ่ง ความเร็วในการกระพริบ จะเร็วและช้าตามการปรับ ถ้าเป็นไปตามแสดงว่าวงจรพร้อมใช้งานแล้ว รีซิสเตอร์นะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สองร้อย โอห์ม อาร์ สอง อาร์ สาม สิบ เค โอห์ม อาร์ สี่ เท่ากับ สามร้อย โอห์ม ไทเมอร์ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ เค โอห์ม หรือ หนึ่งร้อยสาม อิเล็กโทรไลต์ ซี หนึ่ง ถึง ซี สอง เท่ากับ สามสิบสาม ไมโครฟารัด ส่วนทรานซิสเตอร์ ที อาร์ หนึ่ง ถึง ที อาร์ สอง เท่ากับ ซี สี่ ห้าแปด ซี แปดสองแปด และ ซี เก้าสี่ห้า และ ซี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ครับ ต่อไปไปดูการต่อวงจรนะครับ อาร์ หนึ่ง จะเท่ากับ สองร้อย โอห์ม อาร์ สอง จะเท่ากับ สิบ เค โอห์ม อาร์ สาม เท่ากับ สิบ เค โอห์ม อาร์ สี่ เท่ากับ สามร้อย โอห์ม ต่อไปนะครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ เค โอห์ม ต่อไปครับ ซี หนึ่ง เท่ากับ สามสิบสาม ไมโครฟารัด ซี สอง เท่ากับ สามสิบสาม ไมโครฟารัด ต่อไปนะครับ ที อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ซี สี่ห้าแปด ที อาร์ สอง เท่ากับ ซี สี่ห้าแปด ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ